ยังเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักครับกับกรณีของยูทูบเบอร์ชื่อดังทำคอนเทนต์ปีนหลังคารถเต้นโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นล่าสุดนะครับแม้เจ้าตัวจะลบโพสต์ใน Facebook ออกไปแล้วก็ตามแต่ชาวเน็ตยังตั้งคำถามถึงความสำนึกหลังพบว่าคลิปดังกล่าวยังปรากฏอยู่ใน TikTok และมียอดเข้าชมสูงกว่า 2 ล้านครั้งกรณีดราม่าข้ามประเทศที่เกิดขึ้นกับนายจาตุรงค์พาโพครับหรือว่าแจ็คแปปโฮยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีการทำคอนเทนต์ปีนขึ้นไปถอดเสื้อเต้นบนหลังคารถยนต์บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาคาวากุจิโกะซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมที่มีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิพฤติกรรมดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับผู้พบเห็นและชาวเน็ตจำนวนมากเนื่องจากมองว่าไม่เหมาะสมเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายญี่ปุ่นและอาจกระทบต่อภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวไทยคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยเห็นภาพการขึ้นไปยืนขย่มและเต้นบนหลังคารถท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่คลิปออกไปก็มีผู้คนเข้าไปแสดงความเห็นตักเตือนจำนวนมากโดยมองว่าการกระทำนี้อาจสร้างความเสียหายให้กับรถเช่าและความเดือดร้อนแก่ผู้ให้บริการแต่ในช่วงแรกเจ้าตัวได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ในลักษณะตอบโต้และไม่ได้สนใจคำตักเตือนของใครเลย ต่อมาครับยูทูบเบอร์รายนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าที่ผมไม่ลบโพสต์คือผมเนี่ยไม่ต้องการหนีปัญหาอย่างน้อยๆนี่ก็เป็นการผิดพลาดเพื่อแก้ไขปรับปรุงไม่ใช่ลบเพื่อให้คนลืมไปว่าเราไม่ได้ทำเราทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผมน้อมรับทุกคำด่าขออภัยทุกคนด้วยครับและหลังจากนั้นครับไม่นานคลิปดังกล่าวก็ถูกลบออกไปจากหน้า Facebook อย่างไรก็ตามครับชาวเน็ตยังคงจับตาและก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องเมื่อพบว่าแม้คลิปจะถูกลบออกจาก Facebook ไปแล้วก็ตามแต่ในช่อง TikTok ของแจ็คแปปโฮยังคงมีคลิปดังกล่าวปรากฏอยู่และมียอดผู้เข้าชมทะลุ 2.2 ล้านครั้งโดยในช่องคอมเมนต์มีผู้คนเข้ามาตำหนิว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่สำนึกเลยหรือยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่บางส่วนเข้ามาแสดงความเห็นโต้แย้งว่านี่เป็นรูปแบบและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของยูทูบเบอร์รายนี้ขณะเดียวกันครับล่าสุดก็เหมือนว่าทัวร์เนี่ยมันจะวกกลับไปหาทางด้านของแตงโมครับซึ่งเป็นภรรยาของแจ็คแปปโฮด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ภรรยาได้เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวของสามีว่าไม่รู้จักโตนะมึงอ่ะมีเงินแต่ไม่มีสมองต่อมาแตงโมยังได้โพสต์ผ่านหน้าเพจของตัวเองว่าโพสต์นี้จะไม่ขอปกป้องใครขอปกป้องตัวเองกับลูกครั้งนี้ห้ามแล้วค่ะมันไม่ฟังมีลูกแล้วแต่ไม่เคยมีสติไม่นึกถึงลูกขอความกรุณาอย่าว่าโมกับลูกเลยรู้เรื่องค่ะแต่คุมไม่ได้จริงๆยอมรับค่ะบอกให้ลบคลิปก็ไม่ลบก็ตามภาพลักษณ์ของเขาเองเลยค่ะในคลิปที่ยิ้มคือทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะโฟกัสลูกเพิ่งเปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จลูกก็วิ่งตามแต่พ่อมันหลังจากนี้ก็คงต้องยอมรับตามสภาพให้เป็นเรื่องหลังบ้านครอบครัวค่ะก็ถูกของทุกคนแหละค่ะมันอยู่ในจุดที่ใครเตือนไม่ได้ แต่ล่าสุดครับมีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตและก็เรียกว่าจับผิดกันเลยกับคลิปบางช่วงที่เห็นแตงโมภรรยาของแจ็คแปปโฮเนี่ยนะครับเป็นคนยืนถ่ายคลิปเองหลายคนก็บอกว่าและจะมาบอกว่าห้ามแล้วแต่สามีไม่ฟังได้อย่างไรในเพจท่านเปาครับโพสต์ข้อความว่าตอนนี้น้องแตงโมเมียของแจ็คแปปโฮกำลังถูกทัวร์ลงหนักหลังเจ้าตัวโพสต์ว่าไม่เกี่ยวและพยายามห้ามแจ็คแล้วแต่ชาวเน็ตกลับเห็นในคลิปว่าน้องแตงโมทั้งยิ้มและหัวเราะและเป็นคนถ่ายคลิปด้วยทำให้หลายคนมองว่าขัดแย้งกับโพสต์ที่เธอออกมาชี้แจง